สวัสดีครับพวกเรา Dara แค a ดี้บอลจูบีอีแก a ดยังอินฟลูเอนเซอร์ที่มีมิชชั่นหลักก็คือการเชิญชวนให้ทุกคนหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเพราะเราเชื่อว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่คนทุกเจเนอเรชันต้องรับผิดชอบร่วมกันอย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าทุกวันนี้ปัญหาภาวะโลกร้อนของเราได้สิ่นสุดลงแล้วพอโลกเข้าสู่ยุคโลกเดือดแทน ซึ่งหายนะกกัวเดมอีกหลายเท่าเริ่มตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศสุดขั้วภัยพิบัติธรรมชาติที่เกิดบ่อยขึ้นส่งผลให้เกิดปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรระบบนิเวศเสื่อมซุ่มและอื่นๆอีกสารพัดอย่าเพิ่งตกใจไปค่ะตราบใดที่เรายังหาดาวดวงใหม่เพื่อย้ายไปตั้งถิ่นฐานไม่ได้เราก็ต้องหาทางแก้ไขและรับมือกับมันดังนั้นเราจึงภูมิใจนําเสนอแนวทางการแก้ปัญหาโลกเดือดด้วยแนวคิด5ปอปิดปรับปลดเปลี่ยนปลูก ภายใต้สโลแกนรักโลกง,ง่ายๆเริ่มได้จากสิ่งใกล้ตัวปิดคือสิ่งที่ทําได้ง่ายมากที่สุดแต่คนมักลืมบ่อยมากที่สุดทั้งๆท,ท,ที่เราก็ใช้ไฟฟ้ากันอยู่ทุกวันแค่เสียเวลาไปหนึ่งวินาทีเพื่อกดสวิตช์ไฟก็สามารถลดปริมาณกา๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นต้นเหตุของภาวะโลกร้อนได้อากาศก็จะบริสุทธิ์คุณภาพชีวิตของเราก็จะดีตามและที่สําคัญการหันมาใช้หลอดไฟ LED แทนหลอดธรรมดาทั่วไปยังช่วยลดค่าใช้จ่ายกินไฟน้อยลงและปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลงอีกด้วย ปรับการเป็นคนรักโลกไม่ได้โหดร้ายถึงขั้นที่ต้องทนอยู่กับอากาศร้อนๆแต่เราก็สามารถเปิดแอร์ได้เพื่อการอยู่รอดของพวกเราเพียงแค่ปรับอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเพียง1องศาแค่นี้ก็ช่วยลดพลังงานไฟฟ้าไปได้10%เเพราะจริงๆอากาศไม่ได้ร้อนหรอกครับแต่ที่ร้อนคือใจของเราต่างหากปลดคือการถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าออกทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งานช่วยเซฟทั้งเงินเซฟพลังงานและยังเซฟโลกของเราอีกด้วย เปลี่ยนโดยการหันมาใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ติดฉลากประหยัดไฟเบอร์5้าช่วยประหยัดไฟฟ้ามากกว่าเดิมใช่ไหะกพอฟพอรับรองและนอกจากนี้การเปลี่ยนจากขวดน้ําพลาสติกมาเป็นแก้วน้ําที่รีฟิลได้เปลี่ยนจากถุงพลาสติกมาเป็นถุงผ้ายังช่วยในการลดปัญหาการจัดก,การขยะและใช้พลาสติกที่ย่อยสลายยากได้อีกด้วยและปอตัวสุดท้ายปลูกเพียงแค่ทุกคนช่วยกันปลูกต้นไม้คนละตน้นก็ช่วยโลกได้มหาศาลเพราะต้นไม้ไม่เพียงแต่ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์แต่ยังช่วยเพิ่มออกซิเจนและลดอุณหภูมิ และอีกในหนึ่งการปลูกงนที่นี้ยังหมายถึงการปลูกฝังจิตสํานึกของเราทุกคนให้หันมาตระหนักถึงความสําคัญของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเห็นไหมครับว่าการหันมารักโลกไม่ใช่เรื่องยากกินอะไรเลยอย่ารอให้สายเพราะเราอาจจะไม่มีบ้านอยู่อีกต่อไปเริ่มลงมือวันนี้จากสิ่งใกล้ตัวเราตามหลัก5ปอเพราะพวกเราเชื่อว่าทุกคนจะสามารถสร้างโลกที่ดีขึ้นได้ไปด้วยกัน